ครับ
เออซึ่งวันนี้ก็มาในธีมวิทนีย์ฮิวสตัน
อ่า
แปดศูนย์
เออ
ต้องโชว์ลูกคอ
ท่อนไหม
ฮะ
สักท่อนไหม
ขอเอาท่อนอื่นดีกว่า ถ้าร้องท่อนเพลงเนี่ยก็น่าจะยากไป
โอเคครับผมอ่ะ
เออ ครับ
ขอบคุณคุณรัศมีแขนะครับครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
อ่าเรียนเชิญบนพรมม่วงเลย
เดี๋ยวก่อน คิดถึงพี่แขมากเลยอยากคุยกันก่อน
อยากคุยเหรอ
เนี้ยขอขอแอบถามได้ไหม
ว่า
ว่ามีเชียร์คู่จิ้นคู่ไหนเป็นพิเศษ หรือว่าขวัญใจมหาชนคนไหนเป็นพิเศษไหม
จริงๆอ่ะเสียดายมากส่งไม่ทันไม่งั้นจะส่งรัศมีแขชาเลตละ
อ้าว
อ้าวเหรอ
แล้ววันนี้น้องสาวไม่มาเหรอ
คู่เรา คู่เรามาช้าไปนิดนึง
แต่เป็นคู่กัดหรือเปล่า
ฮะ
เป็นคู่กัดหรือคู่จิ้น
คู่จิ้นสิ
อ๋อ
คนเขาจิ้นกันทั้งบ้านทั้งเมือง เพราะฉะนั้นปีหน้าเจอกันแน่นอน
เออเราดูคู่จิ้นปีหน้า
ใช่ค่ะ
ครับผม
เออเดี๋ยวก่อน
ซึ่ง รัศมีแขกับต้นหอมนะครับไม่ใช่ชาเลต
เออ
เออ
นะฮะ
ว่า
แต่ถามว่าจริงๆแล้วเชียร์ทุกคู่
ทุกคน
แข่งกันดุเดือดสำหรับเราก็ถือว่าอยู่เบื้องหลังเนาะ
ครับ
NineEntertain ผมก็ติดตามข่าวเรารู้สึกว่าอะไรวะ สู้กันมันจังเลยเออไปดุเดือดจังเลยแบบนี้ทางเรา happy มาก
อ๋อจริงๆเป็นคู่จิ้นกัน
ไม่แต่ว่าวันหนึ่งอย่ามาแย่งหน้าที่พิธีกร NineEntertain
ถูกต้องค่ะ ไม่ได้ค่ะ แค่ทุกวันนี้
ถูกต้องนะว่าวางแผนไว้แล้ว
ไม่ทุกวันนี้เราก็แทบไม่ได้เข้าไปเลยนะ เราก็แทบไม่ได้เข้าไปเลยนะเออแต่วันนี้ก็อ่ะไม่ได้ห้ามใครมาแย่งที่ตรงนี้เป็นที่ของเรา
โม
เออ
และถ้าถามว่ากับลูกเดินหรือยังคะ
ไปแล้วจ้า
จริงๆนัดแอร์ไว้ค่ะ เดี๋ยวตามไปทีหลังค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณรัศมีแขนะฮะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า ตอนนี้นะคะ สาวสวยสุด strong แห่งปีมารออยู่ตรงนี้แล้วโยเกิร์ตค่ะ
สวัสดีคุณโยเกิร์ตครับ
สวยมาก
สวัสดีฮะ โอ้โหสวยสง่าเหมือนเดิมเล
สวยขึ้นทุกวัน สวยขึ้นทุกวินาที
ย อ่า ใช่แล้ว
ไงบ้างคะวันนี้ได้มาเดินพรมม่วงเกียรติยศของคนบันเทิง NineEntertain Award เหมือนไม่เคยมา เหมือนไม่เคยมา
ทำไมอ่ะ
ไม่ถิ่นไม่เคยมาหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
วันนี้แบบดีใจมากที่ได้มา อุ้ยแสดงว่านี่เป็นเกียรติมากที่เกิดมาเดินพรม
เออ เออ
เกียรติมาก.